วันนี้เราก็ทำต้มยำปลาทูแบบง่ายๆครับ เริ่มแรกก็เอาไส้ออกจากตัวปลาทูก่อนครับ เราล้างปลาทูเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ใส่ชามไว้ก่อนนะครับ ขั้นตอนนี้เราก็มาตั้งเตาแก๊สครับ ใส่น้ำลงไปครับ รอจนกว่าน้ำจะเดือดนะครับ พอน้ำเดือดแล้วครับ ใส่ผงต้มยำไปเลยครับ ตามด้วยชูรสนะครับ แล้วแต่ปริมาณชอบครับ คนให้เข้ากันครับ แล้วก็ลองชิมน้ำดูก่อนนะครับ จากนั้นเราก็ใส่ปลาทูลงไปเลยครับ รอให้ปลาทูสุกก่อนนะครับ หม้อต้มปลาเล็กไปหน่อยครับ เลยต้องกลับปลาทูครับ กลับด้านให้อีกด้านหนึ่งสุกครับ ระหว่างรอปลาทูสุกครับ แล้วก็ซอยต้นหอมครับ เอาไว้โรยข้างบนนะ ปลาสุกได้ที่นะครับ เราก็ทำการปิดแก๊ส แล้วก็โรยต้นหอม โรยหน้าครับ เป็นไงครับ ต้มยำปลาทูแบบง่ายๆครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ